สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ เมื่อเช้านี้นะคะเกิดอัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เออแต่ไปกดบันลืมกดบันทึกนะคะ เราก็เลยต้องมาทำกันใหม่นะคะ ทั้งที่ energy ดีมากเลยนะคะ ก็คืออ่ะเป็นแรนดอมนะคะ ความรู้สึกอของเขานะคะ แล้วก็ความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วก็ความข้อความจากเขา ข้อความจากคุณนะคะอ่ะเรามาดูเรามาทำใหม่กัน <laughs> รู้สึกเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเดี๋ยวจะจะให้ดูหน้าไพ่หน่อยอ่านะคะ เมื่อเช้าเนี่ยก็คือเนี่ยนะคะเสียงเบาใช่ไหมอยู่ไกลใช่ไหมเนี่ยเมื่อเช้านะคะอ่ะคราวนี้มาเริ่มใหม่ละกัน <laughs> เมื่อเช้าเนี่ยทำจนหมดแล้วนะคะอ่ะหมอจะใช้สองสำรับนะคะสำรับนี้นะคะเป็นของคุณสำรับนี้เป็นความรู้สึกของเขานะคะเอาเราจะเริ่มจากความรู้สึกของเขาก่อนนะคะมาโดยหมอจะใช้มือซ้ายเลือกเลือกไพ่มาหกใบนะคะกองละหกใบหกใบนะโอเคนะคะส่งจิตส่งใจนึกถึงหน้าเขาไว้นะค่ะมาดูกันเขารู้สึกยังไงกับคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณดูจะตรงกับพลังงานที่เปิดมาเมื่อเช้าหรือเปล่า Two of Swords อ๋อเขามีกำแพงกับคุณเหรอ หรือว่าคุณมีกำแพงกับเขานะ Two of Swords นะคะ คุณจะอาจจะติดต่อสื่อสารกันผ่านออนไลน์นะคะ The Star เขาหรือคุณเป็นคนหน้าตาดีโดดเด่นในวงสังคมการงานที่เขาพบเจอ Three of Wands อืมเขามีการพูดคุยกับคุณถึงเรื่องอนาคตหรือเปล่านะคะอืมเขารู้สึกว่าคุณมองการไกลอาจจะอยากแต่งงานกับเขานะคะอาจจะมันก็ไม่เชิงเอ่อเป็นสามไม้คุณเนี่ยอาจจะ เป็นเจ้าของกิจการหรือตัวเขาก็ได้เป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจนะคะ อาจจะมาเจอกันเพราะสายงานหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ Seven of Pentacles เขามองว่าคุณเป็นนักลงลงทุนชอบการลงทุน อาจจะทำงานเก่งชอบการลงทุน มีหัวการค้าอะไรพวกนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Judgment อืม The Hierophant กลับหัว เอ่อพูดได้ว่าคนคนนี้อาจจะมองว่าคุณ ยังไม่ใช่ คนที่เขา จะคิดจริงจังด้วยหรือเปล่านะคะ Hierophant กลับหัวเขาคิดว่า เขาคือคนคนนี้อาจจะไม่เชื่อเรื่องพรหมลิขิตโชคชะตาอะไรพวกนี้นะ อันนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ อืม ตรงไม่ตรงไม่รู้นะคะอืม คราวนี้เรามาดูว่า ความรู้สึก ที่คุณมีต่อเขาบ้าง คราวนี้ความรู้สึกสองความรู้สึกที่คุณมีต่อเขากันบ้างคราวนี้ เป็นยังไง ไพ่ก็จะ ความรู้สึกที่คุณ เดี๋ยวนะคะขอจัดขอจัดโต๊ะหน่อย ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาบ้างนะคะ <coughs> เสียงอาจจะเบาต้องขออภัยนะ ไกลไหมเอาใหม่